สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับคลิปนี้นะคะ อ่าเป็นคลิปวิชาการสอนวิชาภาษาไทยนะคะ อ่า ภาษาไทยจะสอนหนังสือวรรณคดีลำนำนะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะวรรณคดีลำนำ อ่ะหยิบขึ้นมาก่อน หนังสือที่หน้าปกมีนกนะ มีแม่นกกับลูกนกเนี่ยหยิบขึ้นมานะคะ อ่ายังไม่เคยเรียนเล่มนี้เลย นะตั้งแต่แจกหนังสือให้ไปยังไม่เคยเรียนเลยนะคะวันนี้เป็นครั้งแรกที่จะเรียนนะคะ เคยสอนไปแล้วแต่สอนแบบปากเปล่าแบบไม่มีหนังสือนะคะเพราะว่าตอนนั้นยังไม่ได้เอาหนังสือแจกให้นักเรียน ตอนนี้นักเรียนมีหนังสือแล้วเอามาดูกันนะคะ หน้าแรกจะเป็นหน้าแบบนี้หน้าภาพแรก เรียนดูรูปภาพก่อน บทที่หนึ่งบอกว่า เจ้าเนื้ออ่อนเอย นักเรียนดูนะคะ เขาเปรียบเทียบให้นักเรียนดูอะไร นักเรียนดูแม่คนนะคะเสื้อสีชมพูนี่แม่คน แม่คนก็เลี้ยงลูกโดยการอุ้มลูก ส่วนแม่นก ก็เลี้ยงลูกโดยการ ไปหาเหยื่อมาให้ลูกกิน ความรักที่แม่คนมีให้ลูกคนก็เป็นอีกแบบหนึ่งแม่นกมีให้ลูกนกก็มีอีกแบบหนึ่ง แต่ ทำไมเขาตั้งชื่อบทว่าเจ้าเนื้ออ่อนเอยแปลว่ายังต้องมีคนดูแลใส่ใจนะแม่นกก็ยังต้องดูแลลูกนกเพราะว่ายังบิน ยังบินเองไม่ได้ยังหาอาหารเองไม่เป็นส่วนลูกลูกลูกน้อยก็ยังต้องมีแม่ดูแลกินนมแม่นะหรือกินนมขวดก็แล้วแต่แต่แม่ก็ต้องดูแลถ้าแม่ที่ดีก็ให้ลูกกินนมนะคะเพราะว่ามีนมอ้าวมีน้ำนมเวลามีลูกน้อยก็จะมีน้ำนมเป็นธรรมชาติ คราวนี้ที่คุณครูเคยสอนไปแล้วนะเนี่ยคุณครูจะลบออกนะ แล้วจะเริ่มเรียนกันจริงจังวันนี้เลยเพราะว่านักเรียนมีหนังสือพร้อมแล้วทุกคน มีนักเรียนคนหนึ่งถามคุณครูว่าคุณครูคะมันยากมากเลยวรรณคดีลำนำมาหนูอ่านไม่ออกหรอก คุณครูก็เห็นด้วยกับสิ่งที่นักเรียนได้พูดนะ พอดีเราได้เจอกันโดยบังเอิญนะคะเขาบอกหนูว่าหนู ภาษาไทยมันยากมากเลยที่ครูบอกอะหนูหาไม่เจออ๋อหาไม่เจอหรอกนะคะตอนนั้นนะเพราะครูเพิ่งให้หนังสือไปอ่ะเจอหนังสือแล้วนะคะอ่ะตอนนี้บทที่หนึ่ง บทที่หนึ่งนะคะ เจ้าเนื้ออ่อนเอ่ย บางคำเนี่ยมันยังไม่ได้เรียนนะนะ มันเป็นการผสมสระ แต่คำว่าบทอาขยานเนี่ย เขาไม่ได้ให้นักเรียนอ่านอย่างเดียวนะ เขาให้นักเรียนท่อง เพราะนั้นนักเรียนก็ต้องเรียนไปตอนนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าไปเรียนตอนหมดหมดเทอม ใกล้ๆจะหมดเทอมแล้วมันจำไม่ได้อะ อ่ะวันนี้เอาไปแค่บทเดียวก่อนนะ คุณครูสอนไปแล้วนะ อันนี้คุณครูให้เห็นตัวหนังสือนะ ฉันรักแม่ แม่รักฉัน ก่อนนอนทุกวัน แม่ร้องเพลงให้ฟัง โอเค ทวนนะคะ ฉันรักแม่ แม่รักฉัน ก่อนนอนทุกวัน แม่ร้องเพลงให้ฟัง วันนี้คุณครูสอนแค่นี้ค่ะนักเรียน บทเดียว อ่ะ คุณครูสอนไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะ แต่ตอนนั้นน่ะเป็นการสอนแบบที่นักเรียนไม่มีหนังสือดู วันนี้มีหนังสือดูแล้วก็อ่านตามนี้นะคะ อ่ะบรรทัดแรกงงใช่ไหมคะ เอาทีละตัว ฉันรักแม่ แม่รักฉัน ก่อนนอนทุกวัน แม่ร้องเพลงให้ฟัง อย่างน้อยวันนี้สิ่งที่นักเรียนต้องได้คำหนึ่งคือคำนี้ คำว่าแม่ เขียนหลายที่มากเลย มอแอแม่ไม่เอกแม่ เพราะสระแอเราเรียนไปแล้วนะคะ สระแอคุณครูสอนไปแล้ว แค่เติมไม้เอกเองนะคะ วรรณยุกต์จะมีไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา ฮะฟังไม่ผิดนะคะ อ้าว คุณครูลบเขียนให้ใหม่ วรรณยุกต์จะมีไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา นะคะ แค่นี้ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ วรรณคดีลำนำ ฉันรักแม่ แม่รักฉัน ก่อนนอนทุกวัน แม่ร้องเพลงให้ฟัง ก็จะมีเท่านี้นะคะ อ่ะ ครูลบอ่ะ เมื่อครูลบแล้วครูจะทำยังไงต่อ ครูจะจุดให้นักเรียนอ่าน ฉันรักแม่ แม่รักฉัน ก่อนนอนทุกวัน แม่ร้องเพลงให้ฟัง อ่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ วรรณคดีลำนำ เจ้าบทที่หนึ่ง เจ้าเนื้ออ่อนเอย และก็บทแรกบทเดียว คุณครูฝากให้นักเรียนฟังหลายๆรอบ อ่านหลายๆรอบ แล้วจะจำได้ด้วยตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะ